สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ในหน้าที่สองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเราทำอย่างไรวันนี้เดี๋ยวครูจะทำแค่บางข้อไปพร้อมๆกันนะแล้วก็ข้อที่เว้นเอาไว้นั่นลองทำดูแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันอีกทีหนึ่งนะคะ เอาข้อไหนดี เอาละจะสุ่มข้อแล้วกันเนาะเดี๋ยวยกตัวอย่างข้อสิบสองละกันนะดูข้อสิบสอง ในข้อสิบสองสังเกตว่ามีความ แตกต่างจากของชุดที่แล้วนะที่จากข้อหนึ่งถึงข้อสิบเนื่องจากว่าหนึ่งถึงสิบนั้นเนี่ยตัวส่วนเป็นเอกนามแต่คราวนี้ข้อสิบสองเรามาสังเกตว่า ตัวส่วนเป็นพหุนามก้อนที่หนึ่ง ก้อนที่สองนะคะมาเป็นก้อนเลยนะสองก้อนนี้เหมือนกันไหมนะคะ อ่าสองก้อนนี้ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคอรนอก็จะกลายเป็น x บวก สอง คูณ x ลบสาม เอาละเรามาหาต่อนะคะเราเอา x บวกสองหารคอรนอ x บวกสองกับ x บวกสองเหมือนกันแสดงว่าหารแล้วเหลือ x ลบสามให้นำ x ลบสามไปคูณกับ x นะคะตัวเศษ x คูณ x ลบสามเขียนอะไรก่อนก็ได้แต่การเขียนเอกนามไว้ด้านหน้าพหุนามจะคูณง่ายกว่าหลังจากที่เราเคยเรียนเรื่องพหุนามมาแล้วต่อไปบวกข้อที่สองคือ x ลบสามหารคอรนอจะเหลืออะไรจะเหลือ x บวกสองอ่ะเราก็นำเอา x บวกสองคูณเศษสามบวก x เราเขียนใหม่ดีกว่านะคะเป็น x บวกสามเรียงพจน์การเรียงพจน์ช่วยในการเขียนได้มากทีเดียวต่อไปเราต้องเขียนเรียงพจน์เพื่อเรียนเนื้อหาที่ยากขึ้นไปอีกคราวนี้เราก็จะมาคูณกัน อ่ะคูณเข้าคูณเข้าได้อะไรเดี๋ยวเรามาดูซิ เวลาเดี๋ยวเราคูณเข้าเนี่ยเราเอา x คูณ x เป็น x ยกกำลังสองนะคะ คูณลบสามเป็นลบ สาม x ตัวถัดไป คือพหุนามอ่าพหุนามใครจำคูณลัดไม่ได้เราคูณละเอียดก็ได้นะ x คูณ x เป็น x ยกกำลังสอง คูณสามเป็น เป็นอะไร สาม x ต่อไปเอาสองคูณบ้าง สองคูณ x เป็น สอง x และคูณสามเป็นหก ตัวส่วนนักเรียนไม่ต้อง นำมาคูณกันนะตัวคอรนอเขียนไว้อย่างนี้เลยเพราะว่าต่อไปอนาคตเราต้องนำไปใช้กันการแก้สมการนะคะเอาละได้คำตอบเท่าไหร่นะดูต่อสิ เท่ากับอ้าวเท่ากับเช็ค เช็คกันมา x กำลังสองกับ x กำลังสองเป็น สอง x กำลังสอง สาม y ลบ สาม y กับ สาม y หมดไหม หมดไหมคะ หมดนะ อ่ะ หมดก็เหลือ สอง x สอง x ต่อไปเหลืออะไรอีก หก อ่ะ บวก หก ส่วนคอรนอเหมือนเดิม มันต้องไปคูณนะคะ พอต่อไปถ้าเราเราคูณ อนาคตก็ต้องมาแยกใหม่อีก เพราะฉะนั้นเมื่อทำต่อไปได้แล้ว ก็เสร็จเท่านี้นะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ โอเคนะ พอได้ไหม เพราะฉะนั้นดูจากข้อต่างๆแล้ว ดูคร่าวๆแล้วนักเรียนน่าจะทำพอจะทำได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะมาช่วยบางข้ออ่ะลองดูคอรนอนิดหนึ่งละกัน เอาข้อไหนดีคอรนอ คอรนอข้อไหน ถ้าเป็นข้อสิบห้า สิบห้าคอรนอคืออะไร ข้อสิบห้าคอรนอเป็น เป็นอะไรคะ อ่ะลองเช็คซิ ต้องได้เป็น สาม x y แล้วข้อสิบหกนะคะ สิบหกคืออะไร สิบหกจะเห็นว่าจะมีก้อนพหุนามหนึ่งก้อน แล้วก็ y หนึ่งก้อน แบบนี้หนึ่งตัวนะ เพราะฉะนั้นคอรนอก็จะกลายเป็น y คูณ x บวก y ต่อไปคอรนอข้อยี่สิบ เอายี่สิบสิ เช็คซิยี่สิบ คอรนอเป็นเท่าไหร่ สองกับสาม คอรนอเป็น หก หกอะไรเหมือนกันด้วย หก x เอาล่ะ เดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนทำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้มาเฉลยกัน เพราะฉะนั้นขอให้เรียนทำข้อ สิบเอ็ด ถึงข้อ ยี่สิบ ให้เสร็จ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยในคลิปถัดไป ลงมือทำได้เลยค่ะ